ข้อที่
บ่ฮู้ว่า
24 ลิมิต x ยกกำลัง3ลบ
กูก็บ่ฮู้
4x ยกกำลัง2บวก9ส่วนด้วยรูท x ยกกำลัง2บวก
ต้นก็ได้ทำอาจ
7ลบ 4เมื่อ x เข้าใกล้3แทนค่าไปเลยนะคะ x จะเท่ากับ3จะได้3ยกกำลัง3ลบ4คูณ3ยกกำลัง2บวก9ส่วนด้วยรูท3ยกกำลัง2บวก7ลบ4จะได้เท่ากับ27ลบ36บวก9ส่วนด้วยรูท16ลบ4เท่ากับลบ9บวก9ส่วนด้วย4ลบ4เท่ากับ0ส่วน0ต้องทำต่อนะคะเพราะได้0ส่วน0โดยวิธีมี2วิธีนะคะคือ1แยกตัวประกอบ2โลปิตาลแต่เราจะเลือกโลปิตาลนะคะเพราะง่ายกว่าค่ะจะได้ f diff x เท่ากับ 3x ยกกำลัง2ลบ 8x ส่วนด้วย 2x เท่ากับ3คูณ3ยกกำลัง2ลบ8คูณ3ส่วนด้วย2คูณ3เท่ากับ3คูณ9ลบ24ส่วนด้วย6จะได้เท่ากับ27ลบ24ส่วนด้วย6เท่ากับ3ส่วน6ตัดทอนออกมาจะได้1ส่วน2นะคะ